วันๆคิดแต่เรื่องงาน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 ไม่โฟกัสคนรอบข้างอะไรทั้งสิ้นเลยผลคือ
เออเออ
admit
สำหรับครูอองฟรองคิดว่า work life balance สำคัญไหม
กล้าตอบเลยว่าสำคัญมากเพราะว่าเคยพลาดมาแล้วครูฟองเคยให้เวลากับการทำงานที่เยอะมากๆ
สำคัญมาก
ทุกเวลาคิดแต่เรื่องงานที่พูดได้อย่างนี้เพราะมันเพิ่งเกิดขึ้นไม่นานนี้มาช่วงต้นปี
ครับ อ่า
คือเมื่อช่วงต้นปีเนี่ยตัดสินใจว่าจะมาทำสถาบันใช่ไหม
จะทำสถาบันตัวเอง
ซึ่งจริงๆมันเป็นความฝันของฟองตั้งนานแล้วนะ แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ถึงเวลา แต่ตอนนี้มันถึงเวลาแล้ว ทีเนี้ยวันๆคิดแต่เรื่องงาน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 ไม่โฟกัสคนรอบข้างอะไรทั้งสิ้นเลยผลคือ
เออเออ
admit และตอนนั้นก็ปฏิเสธตัวเองเลยว่าไม่ใช่เรื่องงานหรอก แต่คนรอบข้างครอบครัวเตือนเยอะไปแล้วนะอืมเราอาจจะกดดันตัวเองเกินไปหรือเปล่า
อ่า อืม
จนมาตกผลึกกับตัวเองว่า work life balance เราไม่ได้เลย หลังจากนั้นงานมันก็ยุ่งมาก แต่สุดท้ายแล้ววิธีการแก้ที่ครูฟองตกผลึกแล้วได้คำตอบคือ เราสามารถเต็มที่กับงานได้นะ
ครับ
แต่ว่าเราต้องรู้จักคำว่าคุณค่าของเวลา คุณภาพของเวลาตอนทำงานก็คือเต็มที่
เวลา
แต่พอกลับบ้านไปเราต้องโฟกัสอยู่กับที่บ้าน ถ้าวันไหนเรามีเวลาให้ครอบครัว เราก็ต้องโฟกัสครอบครัว วันนั้นเราจะไม่ยุ่งเรื่องงานถ้าสมมติเรา
อืม
manage ตรงนี้ได้ค่ะ ทุกๆอย่างรอบตัวมันจะโอเค
อืม